มาดูฝนฟ้าอากาศให้กับคุณผู้ชมหน่อยนะครับเพราะว่าพี่น้องทางปลายด้ามขวานนะครับทางภาคใต้นะครับก็ไล่ตั้งแต่ไหนแล้วน้องจิมมี่นะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศแจ้งเตือนจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะเดี๋ยวดูภาพไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ อันนี้ก็ ตั้งแต่ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดด้วยนะครับจะมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็ทางใต้ก็ไล่ลงไปตั้งแต่ภาคกลางตอนล่างนะครับก็คือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลาสตูล
ค่ะ
นะครับที่เป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับภูเก็ตด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นพื้นที่สีขาวอยู่ที่พังงากับระนองแล้วก็ยะลาปัตตานีนราธิวาสสีขาวก็ไม่ใช่ว่าฝนจะไม่ตกนะทางใต้
อืมแล้วก็ถ้ามาดูเปอร์เซ็นต์ฝนนะคะก็จะสอดคล้องกับที่พี่หนอมบอกนะคะภาคเหนือเนี่ยฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภาคกลาง สามสิบ กรุงเทพปริมณฑล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคตะวันออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเท่ากับทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยเลย
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะเฝ้าระวังด้วยค่ะ
ดูดูอีกภาพหนึ่งได้ไหมทีมงานครับอีกภาพหนึ่งอีกภาพฝนนะภาพฝนอีกภาพหนึ่งนะครับของกรมอุตุนิยมเนี่ยภาพนี้ครับ
ค่ะ ที่เป็นแนวนอนนี่ ค่ะ
ภาพนี้เนี่ยเราเห็นเราเห็นอะไรครับคุณผู้ชมครับเห็นเส้นที่เป็นเส้นคู่อยู่สองเส้นเอาแถบรายการออกนิดนึงก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเนี่ยครับ
อืม
เส้นคู่สองเส้นเนี่ยคือเส้นตัว L L คือตัว low low ก็คือความกดอากาศต่ำนะครับที่มันพาดผ่านนะอยู่ช่วงกลางของภาคใต้เลยแหละ
ค่ะ ใช่
นะครับทีนี้ไอ้ช่วงปลายๆมันเนี่ยนะครับเห็นไหมที่มันมาจากทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็พัดสอบขึ้นทางข้างบนไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
ข้ามไปทางฝั่งทะเลอันดามันนี่คือทิศทางของร่องมรสุมในขณะนี้นะครับก็เลยเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยวันนี้คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ มีการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับจะเคลื่อนผ่านอ่าวไทยลงสู่อ่าวมัตตบันประเทศเมียนมาร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางจะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบน นะครับขยับขึ้นมานะ
ค่ะ อืม
ก็ถ้ามันขยับขึ้นก็แปลว่า ทางเหนือทางอีสานภาคกลางก็อุณหภูมิก็ต้องเพิ่มขึ้นนะ
อ๋อ
ถูกไหมอุ่นความความอุ่นความร้อนนี่มันเบาเพราะฉะนั้นพอมันเบาพับร่องมันก็ขยับขึ้นตามถ้าความถ้าถ้าตัว
อืม
H ลงมาเนี่ยตัว H ก็คือตัวอุณหภูมิกดความความความกดอากาศสูงใช่ไหมมันจะกดลงมาไอ้ร่องนี้จะลงต่ำลงไปแต่นี้พอความเย็นมันไม่ลงมาไอ้ร่องนี้มันก็ขยับขึ้นบน
อืม ค่ะ ก็เลยทำให้เกิดฝนใช่ไหมพี่หนอมอืม
ใช่มันก็เลยไปถึงเพชรบุรีอะครับไปถึง
ค่ะผลกระทบเนาะ
ทางภาคตะวันออกนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเพราะงั้นผลกระทบประเทศไทยตอนบนและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะได้รับผลกระทบนะครับ
ข้อควรระวังนะคะคุณผู้ชมอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งค่ะ
ครับอ่า
อืมอันนี้มาเตือนกันนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมหลายท่านก็เมื่อวานนี้อุบลราชธานีก็บอกว่าอุ้ยหนาหนาวจังไดฝนตก
อืม
<laughs> นะคะหลายพื้นที่
อากาศแปรปรวนตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ
อากาศแปรปรวนก็ดีเหมือนกันครับดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างกรุงเทพมีฝนตกลงมาช่วงนี้เนี่ยพอฝนไม่ตกปั๊บเนี่ยมันอากาศมันแห้ง
มีฝุ่นด้วย
นะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็เห็นนะครับ
ค่ะ